ครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่27มีนา63ครับ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่านนะครับ ก็รู้สึกว่า เงียบเหงาแล้วครับ แต่บ่มีผู้คนมาแอวครับ ก็ประมาณเกือบ10 โมงแล้วครับ9 โมงปลาย สถานที่ท่องเที่ยวก็โดนลื้อหมดแล้วครับนี่ครับแต่ก่อนจะเป็น โคมไฟนะครับ โคมไฟ แล้ว แถว ที่ขายข้าวหลามนี่ก็บ่มีแล้วครับ <laughs> ก็คงจะ <laughs> บ่มีนักท่องเที่ยวมาแล้วครับ บรรยากาศก็เหงาครับ ปกติเวลานี่วันศุกร์ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาแอวกันครับ นี่ครับบ่มีเลยครับ ก็เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านแล้วก็ ชาวต่างจังหวัดใดมา พอกันที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านพอก็ได้ครับไม่ต้องมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ พอก็แล้วกันนะครับ เดินด้วยผมมาครับว่า ด้านไหนปุ่น เป็นจะได้พองนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้ว หน่วยงานราชการก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ เดินไปครับ ด้านหน้านั่นก็จะเป็นวัดภูมินทร์แล้วครับ วัดภูมินทร์ โอ้โห โดยปกติแล้วเวลาตอนนี้นักท่องเที่ยวจะต้องมา ถ่ายรูปแล้วก็มาเซลฟี่กันแล้วครับ โอ้ เงียบเลยครับท่านผู้ชม จะพา ท่านผู้ชม เข้าไปพอ ในบรรยากาศร้านค้าครับ ร้านค้าก็บ่มีให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาเตือครับ ส่วนร้านค้าก็ยังเปิดกันอยู่นะครับ ร้านค้ายังเปิดกันอยู่ <laughs> เปิดกันอยู่ โอ้ ร้านค้าได้เป็นร้านกาแฟก็เปิดอยู่ครับ ส่วนร้านเสื้อผ้านั่นบ่มีแล้วครับปิดหมดแล้วครับร้านเสื้อผ้าปิดหมดเสียงแล้วโอ้ รถรางก็ บ่เคลื่อนย้ายไปไหนแล้วครับ <laughs> ร้านเสื้อผ้าร้านหยังโดนปิดหมดครับท่านผู้ชมที่รัก ก็ท่านผู้ชมก็อยู่ทางบ้านก็พอคลิปวิดีโอผมก็แล้วกันนะครับ <laughs> เอาจะออกไปแล้วครับ บรรยากาศก็เงียบมากครับเงียบหลายๆเลย เอาพาท่านผู้ชม เข้าไปด้านในแห่มกำครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ตั้งบ้านก็ ขอคลิปวิดีโอผมก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนแล้วครับ ตอนนี้ช่วงนี้ จังหวัดน่านอากาศร้อนมากครับ ร้อนหลายๆเลยครับ ต่อไปทางใดก็จะมี ประชาชนแล้วก็ ปิดหน้าปิดตากันนะบ่ฮู้จักกันแล้วครับ ออกกันไปเลยครับ เอาไปพอตีปีอันพิพิธภัณฑ์แห่งกำครับไปพอดอกไม้ตีพิพิธภัณฑ์แห่งโลกว่า งามกว่าโอ้สวัสดีครับว่า2-3 วันนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นักท่องเที่ยวตึงบ่เข้าเลยครับ
ผมนี้เลยครับ
โอ้นี่เจ้าหน้าที่อันเปิ้นขายสินค้าอยู่ตีอัน
จะมีก็มีเฉพาะ คนบ้านเขาที่หัวหน้าเขาเปิดมาซื้อกับเนี่ยนะครับ
อ๋อเปิ้นคือซื้อปิกนะครับห้ามมานั่งกินนะครับคุณพี่ว่า
ครับ เดี๋ยวผมมีให้นั่ง เดี๋ยวผมมีให้นั่งให้จิ๊บละเดี๋ยวนี้นะ
บ่ให้กินที่นี่ครับท่านผู้ชมห่อปิกบ้านนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ตั้งบ้านก็ถ้าจะอยู่ในเขตเมืองน่านถ้าจะมากินกาแฟกาเตียน ควงเมืองนี่ก็มาได้ครับคุณพี่ยังเปิดร้านอยู่ครับ แวบมาแล้วก็แวะปิกบ้านนะครับห้ามนั่ง
แวบมาแวบติ๊กเลยนะครับ
แวะปิกเลยนะครับ
ผมมีให้ตีผมมีให้ตีจิ๊บผมมีให้กินที่นี่ครับ
บ่มีให้กินที่นี่แล้วครับท่านผู้ชม
ครับผม
ก็ยังดีครับคุณพี่ผมยังเปิดอยู่ถ้าบอกเปิดในหมูเฮาคงหิวแน่
ขอบคุณครับ
<laughs> พี่ว่ามาได้เลยครับ มาได้ตลอดเวลาแต่ต้องปิกซื้อแล้วก็ปิกนะครับ วันนี้รายการมีอย่างพ่องจ้าครับท่านผู้ชมทางบ้าน ชาวจังหวัดน่านเขตในเมืองนี้ก็มากินกันได้ครับมีอย่างฟังพวกนี้คุณปีอยู่เจวันนี้
ครับก็มีตามเมนูนะครับ
คุณปีมิตรตาม
เมื่อก่อนก็จะมีที่ผ่านมาก็จะมีโต๊ะตั้งคือมานั่งจิบนั่งกินตรงนี้ได้นะครับ
หนังจิ๊บ
เดี๋ยวนี้ก็ตัดออกไป
ตัดออกไป
รับซื้อกับอย่างเดียว
ซื้อกลับอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพอดีที่พิพิธภัณฑ์คุณนะครับไปพอดอกไม้กันนะครับ ลาคุณพี่กันคุณพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ลากันเด้อ ลาท่านชม
สวัสดีครับสู้สู้สู้ต่อไป
คุณพี่ลาผู้ชมทางบ้าน จะได้คนเมืองหน้าก็มากินได้เด้อ
ครับผม
<laughs> คุณพี่เอามากินได้ <laughs> ไปกันไปแล้วครับปากันไปปุ่นเลย โอ้วัดก็เงียบเหงาครับ ไปกันแล้วครับผมนี้ละนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนี่ร้านค้าเงียบหมดเลยครับร้านค้า เงียบหมดเลย คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับสวัสดีครับ